ต้องการให้ EA หยุดเทรดเมื่อโดน SL แล้วนะครับ เมื่อ EA โดน SL แล้วต้องการให้ EA หยุดเทรดเป็นเวลา 20 นาทีต้องทำยังไงนะครับทำอย่างนี้นะครับ ก็คือ ก้อนนี้นะครับก็คือเป็นก้อนที่พี่นักเรียนท่านหนึ่งนะครับ ส่ง EA มาแล้วก็ต้องการเพิ่มระบบว่า เมื่อโดน SL แล้วให้หยุดเทรด 20 นาทีนะครับ เราก็เอาจากก้อนนี้นะครับมา เติมระบบนะครับ ผมก็เติมระบบ เนี่ยกล่อง 3 กล่อง 4 กล่อง 5 กล่องนี้ แล้วก็ 6 7 7 กล่องนี้นะครับ 7 กล่องนี้คืออะไรนะครับ ก็คือว่าเราต้องสร้าง variable ขึ้นมาตัวหนึ่ง เป็น variable สำหรับการนับถอยหลังสำหรับการ count down นะครับ SL minute จะชื่ออะไรก็ได้ ผมตั้งชื่อว่า SL minute ก็คือนับเป็นนาที 20 นาที นะครับ แล้วก็เริ่มจากตรงหน้า on trade นะครับ ต้องตั้งกล่องดึงกล่องว่า trade closed เมื่อมีการเทรดเมื่อมีการปิดไม้นะครับ trade closed เมื่อมีการปิดไม้และการปิดไม้นั้นเป็น stop loss นะครับ ให้ save ค่า variable นั้นเป็น นาทีนะครับ เป็น wait time ผมก็ตั้ง constant ขึ้นมาด้วยว่าตั้งว่า 20 ตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้ เช่น ถ้าเราต้องการให้มันหยุดเทรด 20 นาที เราก็กรอกนี้เป็น 20 ถ้าต้องการให้มันหยุดเทรด 200 นาทีก็ใส่ 200 2,000 นาทีก็ 2,000 นะครับ ก็ใส่ได้ นะครับ เมื่อมีการปิดไม้ที่เป็น SL stop loss จะเปลี่ยนค่า variable นี้เป็น 20 จากนั้น ก่อนที่จะมีการเทรดใหม่นะครับ จะมีการเช็คว่า SL minute ที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ย มันน้อยกว่า 1 แล้วหรือยัง ถ้าน้อยกว่า 1 แล้วนะครับ ก็ให้เทรดได้ แต่ถ้ายังไม่น้อยกว่า 1 ให้ 1 นาทีเนี่ยมีการลบค่า variable นี้ 1 ครั้ง 1 ครั้งนะครับ ฉะนั้นเนี่ย 1 นาทีจะมีการลบค่า ตรงนี้ 1 ครั้งหมายความว่าไง ก็หมายความว่าค่า 20 ที่เราได้ตรงนี้นะครับ ค่า 20 ที่เราได้ตรงนี้ จะลบลง 1 ทุก 1 นาที ผ่านไป 1 นาทีค่า SL minute ก็จะเหลือ 19 ผ่านไปอีก 1 นาทีก็เหลือ 18 เหลือ 17 เหลือ 16 เหลือ 15 เหลือ 14 เหลือ 13 จนกว่าจะเหลือ 0 ก็คือน้อยกว่า 1 ถึงจะมีการออกไม้ตรงนี้นะครับ ก็คือว่าตรงนี้มันเหมือนกับมันกันเอาไว้ไม่ให้เกิดการออกไม้จนกว่า ค่า variable ที่เราตั้งเนี่ยจะ เป็น 0 หรือต่ำกว่า 1 นั่นเองนะครับ มันเชื่อมกัน 2 ระบบ on trade พอมีการ SL เสร็จ ก็ตั้ง variable เป็นค่าใดค่าหนึ่งขึ้นมาเป็น 20 จากนั้นทุก 1 นาที 20 จะลดลงเหลือ 19 18 17 16 15 จนเหลือ 0 พอเหลือ 0 เสร็จ แสดงว่ามันผ่านไปแล้ว 20 นาที ถูกไหมครับ มันเหลือ 0 แปลว่าผ่านไปแล้ว 20 นาที ตรงนี้ถึงระบบนี้ถึงจะทำงานต่อได้ นะครับ หรือว่าเราต้องการให้ผ่านไป 200 นาที ตรงนี้ก็จะต้องรอถึง 200 นาที ถึงระบบนี้ถึงจะเริ่มทำงาน นะครับ ลองไปดูนะครับ ตรงนี้ค่าเราตั้งเป็น 20 นะครับ แต่ผมใช้ time frame H1 เนี่ยมันจะมีการเคาน์ดาวน์นะครับ เมื่อโดน SL เนี่ยมันจะมีการ count down minute ใหม่ มันจะเทรดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้ามีการโดน stop loss จะรอ 20 นาทีนะครับ รอ 20 นาทีจนเกิดการเทรดใหม่เนี่ย มันจะนับ 20 นาที แต่ว่าใน 1 ชั่วโมงเนี่ย 20 นาทีมันเกิดเร็วมากนะครับ ใน 1 แท่ง นะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นสัก240 นาทีนะครับ 240 นาทีก็ประมาณ 4 ชั่วโมง 4 แท่ง H4 นะครับ ถึงจะมีการเทรดใหม่ แสดงว่าเมื่อมีการ SL แล้วจะต้องรอ 4 แท่ง H1 นะครับ 4 แท่ง H1 คือ 4 ชั่วโมง ถึงจะมีการเทรดใหม่นะครับ นี่ นะครับ มีการเขาดาวรอ 4 แท่งนะครับ เนี่ยเขาดาว 163 ตรงนี้คือนาทีนะครับ มันจะรอ จนครบนะครับ นับจนครบ นับจนครบแล้วก็เทรดใหม่ นะครับ ต้องใช้เป็น on tick นะครับ นาทีจะแม่นกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการทำ delay นะครับ การ ให้ EA หยุด เมื่อโดน stop loss นะครับ จะนำไปประยุกต์ว่าจะหยุดเป็นนาที หยุดเป็นชั่วโมง หยุดเป็นวัน อย่างนี้ก็ได้นะครับ โดน stop loss เสร็จให้หยุดก่อน เราค่อยเริ่มใหม่ โดน stop loss ให้หยุดก่อน เราค่อยเริ่มใหม่ ให้ตลาดมันเปลี่ยนทรงกราฟก่อน อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับ ขอบคุณมากครับ